อ้าว สำหรับนักแข่งขันทุกคน ที่ต้องการชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท ก็ขอให้มายืนเรียงหน้ากระดานตรงนี้ได้เลยนะครับ ยืนเรียงหน้ากระดานเลยเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์
นี่มัน มันต้องทำเสียงเป็นตัวร้ายหน่อยไม่ใช่
เออเออทำไม่รู้ว่าไม่เคยดู <laughs> ผมไม่เคยดูหนังเรื่องนี้
ต้องกลับไปดูไป
<laughs> เรียงหน้ากระดาน
จบแล้ว
เรียงหน้ากระดานเรียงหน้า
แกต้องกลับไปดูดิวะ
เรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดาน
เปิดมาก็เจ๊งแล้ว
ทำตัวทำทำทำเสียงไงว่าตัวร้าย โอเค โอเค
เนี่ยตัวร้ายตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวฟังกันไว้เดี๋ยวมันมันยิง
เปลี่ยนคนเปลี่ยนตัวร้ายดีไหมนะเปลี่ยนตัวร้ายดีไหมนะ
นี่ยิง
ไม่แล้วแต่แล้วแต่ คุณ
เปลี่ยนตัวร้ายดีไหมมันตัวร้ายคนนี้จะไม่ดีนะ
อ่าไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าผู้แข่งขัน
เดี๋ยว
คนเอ่อคนที่หนึ่งชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะข่าวว่าบังคับมาแล้วต้องไปถ่ายรูปก่อนไม่ใช่เหรอ
เอ้ยช่างมันเถอะผมไม่เคยดูหนัง <laughs> ผมไม่เคยดูหนังเข้าใจไหม
จบแล้วเรื่องหนังก็จบแล้ว
ต้องกลับไปดู เราจะจำได้เลย
เอาเอาสัม
จบแล้วไม่ไปดูหนังก็จบแล้ว
สัมสัมภาษณ์สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
เอารอเล่นรอเล่นรอ
โอเคนะครับ
ไม่ดีเหมือนเดิม
โอเคนะครับกติกาคือ
ง่วงจังเลย
กติกาคือคนที่ตายจะถูกลงโทษนะครับ คนที่เข้าคนแรกจะได้หนึ่งล้าน
เดี๋ยวคนที่ตายก็ตายไม่ใช่เหรอ
ฮะ
คนคนที่ตายก็ตายไม่ใช่เหรอ
ไม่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 คนที่ตายคนที่ตายในในเกมสควิดเกมนี้จะต้องถูกลงโทษหนึ่งคือให้เลือกสองข้อ
เออใช่
น่า
คือหนึ่งร้องเพลงหนึ่งท่อนสองคือคางคางคางให้ฟังหนึ่งท่อน
สองสองยิงกูนาน
<laughs>
ถ้า
อะไรนะเมื่อกี้เลยนะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ได้เลยเลยไม่เลย
ยิงก่อนแล้วเดี๋ยว
ตั้งแบบอย่างเงี้ย
โอเคโอเคโอเค โอเคสำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งคือได้หนึ่งล้านบาทโอเคไหมโอเคเข้าไปเลยครับสตาร์ทเลยลุย
ว้าว
อย่าลืมนะครับคนที่คนที่ตายนี้โดนลงโทษนะครับ
ลงโทษอะไรครับลืมแล้วครับ
เดี๋ยวขอเปิดชื่อก่อน
ไอ้เรื่องแต่วีอาร์ก็ลำบากอะบอกเลย
ขอเปิดชื่อก่อน
ลงโทษอะไรนะครับลืมแล้วครับ
ใส่ วีอาร์ก็ลำบากอะเพราะมันนิ่งยาก
อะไรนะครับ
ทำโทษแล้วครับลืมแล้วครับ
อะไรนะ
ทำโทษอะไรนะครับลืมแล้วครับ
อ่าร้อง
เดี๋ยวมันต้องมีมันต้องมีคนกดเกมด้วยเหรอแล้วคนกดเกมอยู่ไหนอะ
ให้เลือกสองอย่างคือร้องเพลงร้องเพลงกับคาง ร้องเพลงกับคางจะเลือกอะไร
อาต้องปิดไมค์เนี่ยในที่คอดีอา
โรคจิตจังเลยครับ
เปิดทิ้งไว้อยู่นั่นน่ะ
มีปิดไมค์ขอด้วย
<laughs> มาแล้วครับผู้โดนลงโทษมาแล้วครับผู้โดนลงโทษ มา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 คนแรกก่อนคนแรกก่อน
ตายก็โดนยิงเหรอ
คนแรกคนแรกก่อนทายโยเอ้ยไม่ใช่คุณยาโตะจะเลือกร้องเพลงหรือจะเลือกคาง
ผมเลือกยิงคุณนาครับ
หน้าคางหน้าคาง
อ่าอ่าอ่าสามวิสามวิสามวิมดกัด
สาว
ใช่ใช่มดกัดมดมดกัดหลายตัวร้องไง
ตายแล้วไม่อยู่
แอนแอน
โอเค
ตายแล้วไม่อยู่แล้ว
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> คุณซับจะเลือกร้องเพลงหรือจะเลือกคาง
ใครมันจะไปเล่นด้วยวะ
เอ๊ะ
สงสัยไม่ใส่กิ้งเลย
หัวเราะเป็นเด็กอยู่ได้
ฮัลโหลฮัลโหลคุณตายยัง อันแล้วนี่พวกไหนเนี่ย
อันนี้มัน
เอาไงวะ
สี่ห้า
คุณไทโยคุณไทโย ไทโยคุณจะเลือกร้องเพลงหรือจะเลือกค้าง
โอเคได้
ร้องเพลงดีกว่านะ
อ่าหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนห้าวิสิบวิก็ได้
หนึ่งท่อนเหรอ
ใช่
เออ อืม
หนึ่งท่อนห้าวิ
Diamond City lights illumine one inside. I wanna find a feel by your side. The calling is emotion, you're the ocean. I wanna die to you tonight. โอเคนะ
ว้าวขอชื่อเพลงด้วย
โอ้ย
ขอชื่อเพลงด้วย
เอ้ย Diamond City Light
โอเค
Okay.
ห้ามไลท์ว่าไงครับ
เออ
จะเอาเพลงหรือจะเอาค้าง
ร้องเพลงครับ
อ๋อหนึ่งท่อนครับหนึ่งท่อน
ค้างผมตายก็ไม่ถอดค้างฮะ ตึดึงตึดึงดึงเดี๋ยวจะ give you up เดี๋ยวจะ let you down เดี๋ยวจะ wrong I felt without you
เพลงใจเกเรวะเนี่ย
เดี๋ยว you cry เดี๋ยวจะ say goodbye
โอเค
เยี่ยมเลย
เมื่อกี้มีใครตายบ้างไอ้ไอ้ไอ้
โทษทีครับที่หนึ่งครับผม
รอดรอดกันหมดเลย
จันมินโดนไหมจันมินโดนไหมจันมินตายไหม
เดี๋ยวนี่จะบอกว่าตายห่าหมดเลยอะ
อุ้ยอด
นี่คือตายห่าหมดเลย
อดฟังเสียงจันมินค้างเลย
จันมินจันมิน
ผิดเขานะครับดีครับมีตากล้องติดตามเขาติดติดด้วยนะครับ
ตากล้องตากล้องยูยูโกะจันมิน จันมิน
คุณน้าตากล้องเป็น
มิน
ข้างคุณนะ
ข้างทางข้างหน้ามีมีมีสองทางอ่ะถ้า ถ้าถ้าจันมินเลือกถ้าจันมินเลือกทางข้างหน้าถูกอ่ะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวค้างให้ฟัง เอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่อันนี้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  นี่ถ้า
ตากล้องมันลงเลย
ถ้า ถ้าเกิดว่าจันมิน
เดี๋ยวนะเข้ามา
อุ้ยอุ้ยเลือกถูก ชิบหายแล้ว
เอ๊ะ ลอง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 ไป